สวัสดีครับพี่น้องพอกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ก็พอกันสองทุ่มนะครับของวันที่สอง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หม่องเก่าเนี่ยพี่น้องสมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศีตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามหาสารคามนะครับ มาเบิ่งหวกหน่อยพี่น้องอายุสอง สามมือมื้อนี้แหละพี่น้อง บ่อนี่กินอาหารดีดี ผมมาหาอาหารในทอๆกันเนี่ยแบ่งไว้สามปั่นนะครับ มื้อแรกผมหัดอ้อยให้เขากินนะครับ อ้อยเงี้ยให้เขาอ้อยให้เขากิน ปั่นทอนหน่วยไข่นี่นะพี่น้อง บ่อขนาดสองคูณ สี่สองเมตรครึ่งคูณสี่เมตรนะครับบ่อซีเมนต์นะครับเบิ้งพี่น้องโอ้บ่อพลาสติกนะครับ หนาตึ๊บเลยพี่น้องงามงาม สามมือมันใหญ่นะไม่เพียงคน นี่แหละกินกันนะคน นี่ผมได้เอาอาหารให้เขากินกันให้อ้อยเขาให้เขาหัดกินนะครับมื้อนี้นะครับ บ่อนี่กินดีดีพี่น้อง กินเรียบเลยไหมกินหมดเลยนะครับ นี่หอมบ่ยั่งนะครับ ตัวบ่อข้างๆกันนี่ ยั่งอยู่เห็นบ่นั่น อันนี้งามกันพี่น้อง มันบ่อที่สองบ่อที่สามยั่งนะครับ นี่ผมบ่อยเขานะครับหัดให้เขากินนะครับ แต่ว่าบ่อนี่กินเจียงมิลลิเลยพี่น้องกินยังไง หาความแตกต่างเพิ่นพอ เขาก็สิหอมดีกว่าบ่อนี่ผมว่า ต้องเอาหอมต้องเอาหอมมาใส่บ่อนี่อีกให้เขาเย็นๆนะครับ เพอชุดก้อนบ่บ่มีหอมตาย ตายบ่ได้มงกุฎเลยนะครับฮ้อนตาย แต่ว่าอากาศช่วงนี้ก็บ่บ่ตายก็บ่ฮ้อนดอกพี่น้องอากาศแดดบ่แห้งนะ มันมีมรสุมมาแต่ว่าฝนบ่ตกเที่ยพี่น้อง ยานถ้าฝนตกมา ยานเขาไปบ่รอดนะพี่น้อง พุ่นน่ะ หนาเลยพี่น้องหนาเลยพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับพุ่นน่ะ ชุดเดิน พอมื้อนั้นล่ะมื้อวันที่ยี่สิบเก้าน่ะ พอว่ามันเด็กสิได้ไข่หน่อยมันไข่มันหลอกตาพี่น้องไข่ได้หลายๆนะครับก็เลยเอามาวานไว้นะครับ วานใส่กระชัง เอามาวานใส่บ่อพลาสติกไว้นะครับ เพราะผมเตรียมไว้สี่บ่อแต่ว่าบ่อนั้นบ่เตรียมผมบ่ใส่ มันมันมัน มันบ่ตื่นมันตื้นนะครับผมมันวานบ่ลึกผมก็เลยเอา เอาแหนแดงไปเลี้ยงนะครับ ไว้ให้องค์กรพวกนี้ได้กินนะครับนี่ถ้าเขาเป็นตัวเขากินเที่ยว เที่ยวแหนแดงเลี้ยงเขาล่องเบิ้งเขาจะกินวัวนะครับพี่น้อง เห็นไฟแตกวุ่นวุ่นมาหาไฟนะลูกอดนะ เบิ้ง ก็ผมสิให้กินมื้อนี้ปกติมื้อที่สี่ผมค่อยให้กินเด้ แต่ว่าเขากินกันไว้นะพี่น้องเพราะว่ามีอาหารกินเขาโตเจริญเติบโตไว้นะครับเขาต้องสังเกตพี่น้อง นี่ แต่บ่สังเกตเขากินกันหมดเลยนะนี่ เห็นบ่นี่ ผมเห็นสังเกตเขากัดกันนะพี่น้องกัดกันก็ได้ต้องให้กินเลยเด้ ถ้าบ่ให้กินนี่เขาสิกัดกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะเขาบ่มีแนวกินบ่ล่ะ กัดกันตัวตัวน้อยก็ถือเขากัดตายไปเลยนะครับ ตัวใหญ่เขากินเขาใหญ่ไปเลยนะครับนี่เห็นบ่ เกิดมาพร้อมกันเข้าเดียวมันมุ้งใหญ่มุ้งน้อยๆนะพี่น้องเห็นบ่ตัวน้อยถือกินเลย เป็นนักล่าเลย เห็นบ่ตัวน้อยยังกลางเห็นมัน นั่นน่ะเห็นบ่พี่น้องกินกันแล้วไหม อาหารก็กินเมดแอเสียเลยบ่นะบ่นี่แต่ว่าก็เหลืออยู่บางๆอยู่นะ เหลือติดก้นนั่นนะ นะครับ ปกติไม่กินอีกก็บ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเกิดน้ำนุ่งน้ำเน่าอีกนะครับ ว่าบ่นี่กินบ่ทันเป็นเนี่ย แสดงว่าแสง แสงมีโอกาสมีส่วนนี่ผมว่า หมู่สองบ่อทั้งนี้ถือแสงหลาย ก็ได้กินเมื่อวันเป็น แต่ว่าบ่อนี่ถือแสงหน่อยตอนบ่ายมามันมีห่มตัวนั้นมา มันได้ไงไว้ได้กินเนี่ยเป็นนี่เลยบ่มันจังไดบ่ฮู้นะครับ มันเหมาะมันเหมาะในการกิน อาหารนะพี่น้อง บ่อนี่ เหมาะในการเจริญเติบโตไวกว่าหมู่กินหมดเลย ขนาดฮัดกินมื้อแรกนี่อ้อยเขากินเนี่ยมื้อแรกนี่พี่น้อง บ่น่ะ กัดกันก็มีอยู่คนนี้ด้วย แก้ไว้ได้กัดกันนี่ เขาต้องเลี้ยงเห็นไหมไว้ไว้นะครับเห็นเห็นอาหารเสมอ อาหารเขาต้องให้เสมอเด้แต่บ่เสมอเขาสิกินกันมันสิง่ายบ่ทอกัน หมูตัวนั้นก็ถือเขากินไปเรื่อยกินหมดนะครับเห็นบ่ นำกันได้ไหมขนาดหางเงี้ยนะครับ ยังนำกันอยู่นะครับ นะ แต่ให้มาอีกว่าได้นะครับมันก็มีดอกเดียวแต่ว่า เดียวข้างล่างอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหายก็มูนี่กินมากินมาคักอยู่เนี่ยแต่ว่ามือเงืดไหลนะครับพวกนะ แต่บุญบุญมาหาไฟนะครับ เห็นบ่มันบ่หนาปานใดเด้บุญทั้งพุ่นก็บ่ค่อยมีดอกก็ก็ก็มีพอสมควรนะครับพุ่น ไฟไปส่องมาใส่มีของหันนะครับ นั่นเด้นั่งสบายอยู่ในบ่อซีเมนต์นี่พี่น้อง บ่บ่อพลาสติกพุ่นเห็นบ่ สีดำนั่งโคตรมาดนั่งตรงมือเยอะพี่น้องพุ่นน่ะ นี่มื้อนี้ฉันกินเงียเป็นอยู่นี่ ตอนหอนมันสามารถผมมาบ่เหลียนี่ นี่ ให้เกียรติปั้นปั้นปั้นเขากินนะครับ แต่เบิ่งเงินเหลียก็บ่ต้องให้นะครับหมุนเสา ก็สิให้แตะมูนี่นะครับมื้ออื่นปั้น แต่ว่าอยู่บ่อซีเมนต์ก็บ่กินท่านเป็นกันนะครับ เหลียอยู่ เขาก็ดูดกินแต่ว่า ให้เขาหัดดูดไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวแล้วก็กินเป็นนะครับ น้ำก็บ่อน้ำก็น้อยเลยบ่อนี่ แสดงว่าผ่านี่หัวนะครับ บ่อนี่ก็หัวกันเนี่ย มีห้อยหัวทั้งพุ่นนะครับบ่หัวจักออกหัวใดเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันปล่อยลงอีกมืออื่นลงให้เขาจักหน่อยนะครับ บ่เป็นหยังดอกที่หันปล่อยน้ำลงนะครับน้ำบาดาล บ่น้ำฝนนะครับ น้ำฝนน่ะอันตรายเด้นะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำบาดาลบ่เปียงน้ำบาดาลนั่นน้ำเดียวกันนะครับ ใสสะอาดดีพี่น้องน้ำบาดาลสะอาดเลยนี่บ่มีเขียก้อน แต่ต้นต้นปีผมเอาน้ำ น้ำบ่อได้มาเลี้ยง มันสะอาดนะครับ วันนี้เลี้ยงน้ำบ่เลี้ยงบ่ได้เลย เนื่องจากว่ามันสกปรกแล้วนะครับหวกหลายกบหลายลงไปขี่ใส่ น้ำด้วยเขียวปึ๊ดทั้งเขียวทั้งดำนะครับ มันก็เลยนั่น ก็เลี้ยงบ่ได้นะครับ ก็เลยใส่น้ำบาดาลเลี้ยง แต่ก็สิตัวใหญ่ไว้บ่ซาก็บ่ฮู้ถ้าเบิ่งนะครับ แต่จักหกเจ็ดมื้อก็สิลงไปในบ่อคือเก่าน่ะว่า แต่ว่าสิรอดบ่รอดนั่นล่ะในบ่อนะครับแต่ว่าน่าสิรอดอยู่เพราะว่าผมบ่ ผมเอาอันปูนซูเปอร์ลงในน้ำละ แต่ผมสิเอาอัน มื้อผมสิเพาะอันนั้น ผมสิต่อหัวเชื้อ อี เอ็ม ลงนะครับหอดเจ็ดมือกับ อี เอ็ม ลงเลยนะครับ อี เอ็ม ลงแล้วก็เอากบเอาหัวลงพอดีนะครับ นี่เขาใหญ่อินซี่นะครับซานอินซี่ มันจะเป็นในมันสั้นสั้นใส่ อี เอ็ม บ้างเบิ่งอยู่ ที่เฮ็ด อี เอ็ม จัก ร้อยลิตรนะครับพี่น้อง มันสิย่อยมันสิ ขยายได้พอร้อยลิตรบ่ลิตรเดียว บ่ถึงแม่นว่าพี่น้องลิตรเดียว ลิตรเดียวเดี๋ยวผม หาความรู้กัน อี เอ็ม จากหนึ่งลิตรที่ขยายได้เท่าไหร่บุนะครับผมซื้อมาไว้หนึ่งลิตรอยู่หั่นเออ เครื่องลิตรบ่ได้นะครับ เอามื้อนี้กับพาพี่น้องเบิ่งครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าไปหลายมันยาวมันเหนียดเนาะครับ เบิ่งพอหอมปากหอมคอ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ